สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับร้านน้องแนน nongnanny squishy shop กันนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกันนะคะ ว่าลูกค้าสั่งอะไรกันไปได้ เนาะแล้วก็จะส่งเป็นพวกนี้ส่งแบบแบบนะคะ โอเคเราจะมารีวิวให้ดูเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อย่างแรกน้องก็จะสั่งเป็นเป็นเจ้าตัวนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นน้องเค้กเนาะ ก็อันนี้เป็นแพ็กเกจของน้องเค้กนะคะ นี่นะคะ เป็นเค้กนะสองชิ้นเป็นสีชมพูกับสีเหลืองนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็น้องจะสั่งเป็นน้องก้อนเมฆหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วน้องก็สั่งเป็นขวดนมสามขวดนะคะ นี่สอง สามนะคะ แล้วน้องก็สั่งเป็นเจ้าน้องมินเนี่ยนนะคะ ไปอีกหนึ่งชิ้นเนาะ แล้วก็น้องสั่งเป็นอันนี้นะคะ เป็นเด็กในชุดมาสคอตหมูนะคะสองตัวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของแถมนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อที่อยู่ลูกค้านะคะ นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราแพ็คเสร็จแล้วเราจะกลับมาใหม่นะคะ ต้องติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ nongnanny squishy underscore shop นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่มาอุดหนุนและกดติดตามนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย